สวัสดีครับ สวัสดีกันตอนเช้าครับผม 6 โมงครึ่งครับ ก็ออกมาเฮ็ดงานแล้วครับผม ออกมาได้ไกลเติบเลยเนาะ ยังมืดอยู่ครับผมในรถเนาะ เดี๋ยวเปิดเบิ่งข้างหน้าครับ หมอกลงครับ มันหมอกลงหนาเลย เป็นหยังคือออกแต่เช้า เป็นหยังคือออกแต่เช้าแท้ ก็คือว่าครับ เขาเปิดไลน์ 7 โมงครึ่งเนาะ 6 โมงครึ่ง ใช้เวลาขับรถชั่วโมงหนึ่งครับผม ไปถึง 7 โมงครึ่งพอดี โรงงานเปิด แล้วก็ไลน์ผลิตเขาก็เปิดคือกัน ก็เลยจะได้ไปขอเวลานอกเขาจักชั่วโมงครึ่งหรือ 2 ชั่วโมงครับ แต่จริงๆก็ขอไปเบิดมื้อนั่นล่ะ แต่ก็ย้านเขางานเขาบ่ทันครับ มันยังจ้ำสายบ่แล้วอยู่บ้านครับผม ต่อสายบ่แล้วอยู่ ยังโอซอครับ โอซอบ่มี เพิ่นบ่ได้จัดโอซอ เอาซอไปให้เนาะ มีแต่เว้าซื่อๆ บ่เอาไปให้ ก็เลยน็อกรางบ่ได้ อีกอย่างหนึ่งก็ 4 โมงสิครึ่งแล้วครับผม 4 โมงแลงสิครึ่งแล้ว แต่เวลาโรงงานเขาปิดแล้วครับ ก็ต้องออกมาก่อน เพราะว่าบ้านออกมาก็ 4 โมงครึ่งพอดีพอดีเลยครับ ออกจากโรงงาน แล้วมื้อนี้ก็เดินทางครับ ข้างหน้าเช้าๆ นี่คือหมอกครับผม แต่ตอนนี้เปิดไฟรถแล่นอยู่ครับ แล้วก็ในกล้องอาจสิชัดครับผม แต่ว่าเบิ่งตาจริงๆ ก็ยังมืดอยู่ เช้านี้ก็เลยต้องออกแต่เช้าครับ เสียงลม เสียงวือๆ เสียงลมครับผม เปิดในอุณหภูมิข้างในกับข้างนอกมันพอกัน จะสิบ่มีฟ้าครับ ไปครับ เดินทางกันครับผม พ้อกันอยู่โรงงานครับ ครับผม ตอนนี้ 7 โมง 6 นาทีครับ หมอกยังหนาอยู่ครับ แล่นเลียบคลองลากค้อนเนาะ เป็นคลองลากค้อนบ่ล่ะ แล่นเลียบคลองมาครับ แล้วก็ฮอดไสนอ <laughs> สิไปทางหน้าก็คือวัดเจดีย์หอยครับ ออกมาทางเส้นนี้เนาะ วานนี้บ่ได้มาทางเส้นนี้ครับ วานนี้ไปทางไม้ตาครับ เพราะว่ารถพ่วงสองคันสามคันครับ อยู่ข้างหน้า มันบ่มีสิทธิ์แซงเลยครับ ถนนแคบๆ แบบนี้ครับ อีกนิดนึงก็ถึงโรงงานแล้วครับผม ไปเบิ่งหมอกครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆ เนาะ ถนนก็บาดนิดหน่อยครับ ดูหมอกชมบรรยากาศยามเช้ามาแต่เช้าก็ดีครับ เปลี่ยนบรรยากาศแล่นดี มีหมอกมีหยังให้เบิ่งเนาะ เจริญหูเจริญตาดีครับ สบายหูสบายตาไหมล่ะ ไปครับ เดินทางกันครับผม อู้ ภาพสั้นครับ อาทิตย์กำลังขึ้นครับผม กำลังโผล่พ้นออกมาเนาะ เส้นนี้ก็ โอ้ สั้นหลายครับ ครับผมก็มาถึงแล้วครับ ซ้ายมือคือไทยโซลิด ตรงไปอีกหน่อยครับผมก็ถึงมันตีแล้วเนาะ 7:20ครับอ๋อพอดีเลยครับ พอดีเข้าโรงงานเลยเนาะ เฮ็ดงานเลยครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพระอาทิตย์ขึ้นกระแดงจัดเลยครับเนาะหมอกก็ยังบ่เบิดอยู่ครับ หมอกยังมีสลัวๆอยู่เลย เดี๋ยวมื้อนี้จ้ำสายลงเครื่องแล้วก็ น่าสิเทสแล้วก็ออกมาข้างนอกครับ มาในโกดังครับในแผนกโล่ จั่งมาเบิ่งกันครับว่าสิได้เฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้เนาะ ถึงแล้วมันติไฟเบอร์ เมนูแฟคทอรี่ อ๋อข้างหลังพี่ละครับผมจังใกล้แน่ เพิ่งพนักงานเขาก็ลงมาจากดึกข้างบนนี่ก็อยู่ครับที่ด้านข้างก็อยู่ข้างนอกก็มีอยู่ครับ พนักงานส่วนมากสิเป็น น้องชาวเมียนมาครับพม่าเนาะมีกัมพูชาแหน่ มีสกับไทยครับผม ไทยบ่หลายปานใดครับกัมพูชาก็ประมาณหนึ่งครับ เมียนมานี่สิประมาณสัก 65-70% พู้นล่ะครับอยู่นี่ว่าตึกนี่ว่าแม่นหมดนะครับเมียนมา ลาวบ่มีครับลาวเพิ่นบ่รับ ไม่รับลาวเลยนะ คุ้นเย็น ครับผมตอนนี้ก็ เอาสายลงมาแล้วเนาะ ว้า เนี่ยครับ เดี๋ยวเพิ่มปลั๊กอีกครับ1 2 3เสา2เสา1 2แล้วข้างบนอีกจุดหนึ่ง ผมว่าแล้วครับผมก็เหลือท่อลมเดี๋ยวพี่เพิ่นเฮ็ดเอง ก็เดี๋ยวเข้าเทอร์มินอลกันครับตู้เซตนี้เนาะ นะครับสายเพิ่งเอาลงมาแล้วเดี๋ยวยำหางปลายำนี่ครับเดี๋ยวพอแล้ว โอเคนะครับเนาะเห็นงานก่อนแป๊บหนึ่งครับ อันนี้เฮ็ดม้วนๆบ่ได้ต้องพลังไปเนาะ ไปหยังถือไปจังซี่เลย ทุบไปโลด2 เมตรพุ่นเด้ เอ้ยเด้260แต่ว่าใช้อยู่ตอนนี้ เจ๊ก็บ่มี บ่ได้พันบ่ได้เพิ่นนะ กินเข้าไปของแม่แต่ก็เลย ไม่ตัดหางของหางไป ใจมากเลย มันเป็นตัดหอยมาก มาหาบอกมาบอกเอาอยู่ ไม่บอก
กำลัง test เครื่องครับ อาจารย์มา test อยู่ หรือรอลมก่อน รอลมก่อนไหมหรือว่า test เลย
มันก็ต้องมีลมอ่ะมีลมมันดันขึ้นป่ะ
ไม่ต้องดันขึ้นเลื่อนเตาก่อนเลื่อนเตาก่อนเลื่อนเตาก่อน ตู้เกอร์
ได้นะไม่สลับนะ ได้ใช่ป่ะไม่สลับเฟสนะ
ตัวนู้นนะไม่ ตัวนี้ อะไรโลโก้เรา manual เลย เปิด manual เอาลงเปิด manual เอาลงเลย ดูเตานี้ขึ้นลงได้ไหม เตาให้เลยมา ไอ้พวกนี้เหล็ก
เหล็กอะไร
ขัด อ๋อ เอาเหล็กบังเซนเซอร์ดิ ไม่ทำงานเอาบังตัวนี้ดิ มันเล็กไปป่ะ บังตัวนี้ก่อนก็ได้ โอเคทำงานตัวนี้
Test เครื่องครับผม test เซนเซอร์มันเซนเซอร์ว่าทำงานตัวหนึ่ง บ่ฮู้ว่า ก็บ่ได้รื้อหยังเนาะ บ่ฮู้ว่ามันเซนเซอร์มันตายคือมันกับระบบมัน เดี๋ยวเบิ่งกันครับ เบรกแล้วครับผม5:30เนาะ พนักงานปรับเวลาใหม่ครับชั่วโมง30นาที ก็ตอนนี้ก็จะแล่นอ้อมโรงงานนี่ครับไปซื้อ บักม่วงมากินกัน ก็หิวข้าวแล้วอยากกินส้มจักหน่อยครับ ซื้อม่วงอยู่ข้างหน้า พนักงานก็เดินอ้อมมา ข้างหลังครับหอพัก พนักงานอยู่ข้างในก็เหลือติดเบรกเกอร์อีก ดึงสายติดเบรกเกอร์กับติดปลั๊กอีกชุดหนึ่งครับก็น่าสิจบแล้วก็ออกมาข้างนอกครับ เฮ็ดให้ป๋าเสิร์ชครับผม ป๋าเสิร์ชเหลือหลายเลยเดี๋ยวข้างในก็ได้เดี๋ยวเข้ามาอีกครับเพิ่มไฟ เพิ่มแสงสว่างอีก แหมร้านซื้อน้ำปลา ครับซื้อแล้วแล้วก็กลับครับผมไปข้างหลังพู้นล่ะเพราะว่า นี่โรงอาหารก็มาซื้อข้าวได้กับข้าวก็ถูกครับผม25 บาท แต่ว่า ห่อข้าวมาด้วยกินน้ำผมน้ำเอ็มไปครับ โรงอาหารก็มีนั่งครับบ่นั่งกันครับ พนักงานนี่แหละกับข้าวกับน้ำก็เข้ามาขายในโรงงานได้ครับผมรถ อาหารเนาะ เพราะว่าพนักงานพักอยู่นี่ครับบ่ได้ออกไปเฮ็ดกับบ่ได้ออกไปซื้อกับข้าวข้างนอกก็ เพิ่นอนุญาตให้แล่นเข้ามาขายได้ครับรถขายผลไม้ก็เข้ามาขายได้ มื้อนี้เพื่อนสนไปกินข้าวอยู่ไสน้อบ่เห็นเพื่อนสนเลย ป้าขาย ผลไม้นะครับโอ้ยังอยู่เพิ่นว่า <laughs> บ่พ้อกันโดนแล้วครับผมตั้งแต่โควิดพู้นล่ะช่วงโควิดแบบเร่งๆครับเพราะว่างานโรงงานก็โรงงานนี้บ่มีเนาะ มีแต่โรงงานไทยโซลิดครับเอ๊ย ไทยโซลิดนี่บ่มีไทยโซลิดบ่มีครับตัวนี้มันติเนาะ แต่สองโรงงานก็เถ้าแก่เดียวกันครับเฮ็ดอย่างคนละอย่างกันเนาะ ไปครับกินข้าวเที่ยงนำกันครับผม ผมตอนนี้ก็เข้ามาในโกดังกันเนาะ รออุปกรณ์ครับผม สั่งของซื้อท่อมาให้โอ้ย ปลารายได้ไหมนี่ เอาหมดนี่เข้านี่ เข้าได้ไหม ได้แค่นี้ <laughs> สั่งของโอ้ปวดหัวเลย โอ้ย งาน จะรื้อตัวนี้ก็ไม่ได้
ที่ร้านหมดเลย ที่ร้าน
เอาพัดลมไปทำความสะอาดครับปิดพัดลมกันอีก ฮ้อน เอ้ย จะเป็นหยังย่อยุกกันอยู่ อยู่ประมาณนี้ครับยังบ่ลงของเลยของเต็มแล้วครับพื้นที่ยังข้างบนยังติดไฟอีกเนาะ1 2 3 3ดวงติดเบรกเกอร์ทุกเสาเลย1 2 3 4 5 6จอยปลั๊กอีกครับ เฮ้ย เมื่อย ปวดหัวนำเราอุปกรณ์นี่ครับนี่ก็ได้รอของ จากข้างในก็ของบ่มีครับเบรกเกอร์บ่มีไปเอาอยู่ยังบ่ได้ข้างในก็บ่แล้วแต่ว่าขนของมาแล้วนี่เนาะ ข้างหลังกำลังเจาะห้องน้ำกันเจาะประตูห้องน้ำ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่ง หาหัวหน้าเล็กก่อนพี่ พักผ่อนตามอัธยาศัย <laughs> รอของป๋า
นี่แล้วเฮ็ดยึดลงมานี่
ผมมาเที่ยวใต้ให้วัด
ติดไฟได้แล้ว
อ๋ออีหยังไฟบอกครับ ไฟขั้นนี่ป๋า
ไฟกลางคุณ
ครับ
ว่าเดี๋ยวมันจะเฮ็ดงานอยู่หม้องนี้อยู่นี่
ขั้นเป็นขั้นนี่ ขั้นกลางแล้วก็ขั้น คันบ่มันบ่สว่างก็ คันบ่สว่าง
มาอะไร มาดูงานนู่นนี่โอ้โหประตูหน้า เขาเข้าประตูหน้าที่ไหนแล้วต้องเข้าประตูหลังเลย ตายเลย ประตูหน้าหัวตายเลย เอาไม่เอาตู้เจ้าไป เอาสายมาตรงนี้ เอาตู้เจ้าเอาสายเสียบเดี๋ยวพี่เอาปลั๊ก
โอ้ยสั่งแท้เนาะ สั่งแท้เนาะ
เอานี้ออกดิ ไหนเนี่ยทำไมมั่วหมดเลยวะเหี้ยอะไรวะเนี่ย
มีที่มานั่งคุยหน่อย
ของดีของเท่
ไม่ได้เดี๋ยวก็กล้องมาติดแล้ว <laughs> เดี๋ยวก็สั่งให้ติดกล้องแล้ว เออ แต่ก่อนมีนะกล้องอยู่ในนี้นี่ ตั้งแต่ทำแรกๆจะสั่งรื้อออก
ตอนนี้ไม่มีกล้องก็ได้อยู่ แล้วพอไม่มีกล้องมาก็เลยอย่างเงี้ย
สูงเลยกูว่าต้องตัดตัวเดียวคุ้ม ตัด2 เซนครึ่ง
วันนี้เอาไปติดประกาศนะเป็นบอร์ดประกาศได้นะ โอ้หน้าน้ำเลย
ผมว่าเราเลยตัด2 เซนครึ่งหมดเลยเดี๋ยวมันยาว
สร้างไงให้ประตูห้องน้ำครับ จมเพ่งเพ่งอยู่เบิดมืออยู่ บนทั้งวัน
ครับ
นอนฟาดเปี้ยลงไปกิน ไม่ยานเลย เอา เทียบ
07บ่ถือซ้ำเฮียเอ้ย
ฮะ
07
เรียน07
เลขแล้ว09พุ่นแล้วเศร้าใส่แล้วบ่นี่
เออ
เศร้าใส่แล้วบ่
กูซื้อ6กูซื้อ6 5ออก63กูซื้อ3ตัว0 7 706ออก607ทั้งหน้า เออดี
ดี ซื้อไหม ครับผม ก็จะได้กลับบ้านแล้วครับผม4 โมงแลงละ4 โมง 2 นาทีซื้อลอตเตอรี่ก็บ่ถูกครับซื้อ02กับ07ได้แว่นตาใหม่ป๋าเสิร์ชครับเอาให้แว่นตา แว่นตาครับ RO AO แจ๋วเลย ว้าวโอ้ชัดแจ๋วเลยครับ เก็บกัน มันบ่แดดเนาะ ของแท้เลย ไปครับเดินทางกลับบ้านกันครับมื้อนี้ก็ มาอยู่นี่ก็เฮ็ดเบเกอร์ป๋าเสร็จก็บ่แล้วซ้ำครับเพราะว่า มันเบิดเวลาแล้วเนาะ เกรงใจเพิ่นขับรถโฟล์คลิฟต์พร้อมครับเพิ่นก็สิได้ไปเตรียมตัวเก็บข้าวเก็บของเพิ่น ก็4 โมงก็พอดีนะครับออกเลย ถอยออกครับ ของเครื่องไม้เครื่องมือก็ทิ้งเลย เอาแต่ของตัวเองกลับครับพวก อุปกรณ์ เฮ็ดงานต่างๆ ทิ้งไว้เลยครับเดี๋ยวเพิ่นก็ล็อกกุญแจล็อกประตูครับผม คือเบียดแท้ล่ะ มื้ออื่นพ้อกันใหม่ ซื้อหวยก็บ่ถือโอ้ย ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะครับเนาะก็มาเบิ่งเฮ็ดงานเนี่ยครับผมม่อมเบิดโตครับขนาดเสื้อสีเทา เละกว่าวานอีกครับเพราะว่าปีนขึ้น ไอ้เคเบิลเพ เคเบิลเพไปลอยสายอีกรอบหนึ่ง ก็นี่ครับประมาณนี้มื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับน่าสิหมอกลงอีกเนาะ ก็พ้อกันคลิปต่อไปครับผม โชคดีมีความสุขครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe หน่อยนะครับเด้อเป็นกำลังแรงใจ โชคดีสวัสดีครับสวัสดีครับ วินเฮงขับรถแนวใด วินเฮ ใส่ง่ายๆครับ ใส่เฮ็ดงาน เอิ้นใส่มานี่ครับลูกพี่เอาอะไร ยืนอยู่ซื่อบ่บอกมันก็มาเฮ็ดซอยให้มันว่าง
ขอบคุณครับ พรุ่งนี้มาใหม่ ไปละครับ